สวัสดีครับวันนี้กับผมร้าน Bomracing Box นะครับวันนี้มาส่งงานติดตั้งนะครับ Dinobox รุ่นปุ่มกด 990 บาทนะครับใน Ford Ranger นะครับก็มาเน้นปิดควันรับรองว่าเห็นผลแน่นอน 990 บาท คุ้มซื้อเถอะเพื่อนนะครับ กดตะกร้าซ้ายมือข้างล่างได้เลยครับ อันนี้ควันเดิมนะครับ อ่ะพี่นี่ตั้งปิดควันเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน เรากดปุ่มซ้ายมือพี่ ให้พี่ตั้งตัว A เป็นโหมดที่1นะ โหมดที่2ตัว F อันนี้คือโหมดคันเร่งไวแบบตั้งเองโหมดปิดควันอยู่หลังตัวนี้ เลข 5 F คือโหมดตั้งเอง
ตัว F นี่คือ ตั้งเอง
โหมดปิดควันจะอยู่อันที่3ก็คือเลข5หรือตัว S นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ก่อน เดี๋ยวผมเอาเบอร์2ก่อนนะดูว่าอยู่ไหมเบอร์2อ่ะ ไม่อยู่ ไปเบอร์5เลย เอาเบอร์5ก่อนนะ พี่ว่าผ่านยัง ถ้ายังไม่ผ่านเอาอีกเบอร์6
สูงสุดถึงเท่าไหร่ครับสูงสุดเบอร์ 14
นี่แค่ 6เองอ่ะ6ครับ นี่
ผมโอเคแล้วไม่มีควันนะครับผม
สวยไหม จบไหม รอบยังสูงด้วย อ่ะดูรอบครับรอบเครื่อง ยังติด 4,500 ไอ้4เกือบ 4,500 4,000 ขึ้น